สวัสดีครับ สายนิมิสิครับผม โอเค อยู่กับ Morris กันต่อนะครับผม ตัวนี้สวยมาก สวย <laughs> สวยมากเลยนะครับผม เป็นหลังเต่านะครับผม นานๆทีงัดหลังเต่ามาปล่อยนะครับผม ใครที่พลาดล็อตนี้ไม่รู้จะมีให้อีกหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ โอเค ตัวนี้จะเป็น Tornado นะครับผม TZSP Made in Japan นะครับผม สายสาวกหลังเต่าทั้งหลาย ใครที่ชอบสะสมหรือว่าอยากจะหาพวก Morris หลังเต่ากีตาร์ญี่ปุ่นเอาไว้เล่น ตัวนี้ก็ถือว่า อีกตัวที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผม สี Sunburst ผมเมื่อเช้าก็เพิ่งลงไปให้นะครับผม ลองเข้าไปดูหน้าเพจ ใครชอบรูปทรงแบบไหนก็ค่อยๆเลือกเอานะครับผม หลังเต่าผมเอาออกมาปล่อยไม่บ่อยนะ นานๆทีผมจะมีให้นะครับผม โอเค Tornado TZ SP Made in Japan Morris นะครับผม ตัวนี้เป็นสีตามในคลิปเลยนะครับผม สวยมาก เป็นสีค่อนข้างจะหายาก ผู้หญิงเนี่ยจริงๆอ่ะสีนี้เหมาะกับผู้หญิงมากเลย ใครที่มีลูกสาวลูกชาย หรือมีแฟนที่กำลังเริ่มหัดเล่นกีตาร์เริ่มเรียนกีตาร์เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงมาก แล้วก็เป็นสีที่หายากนะครับผม ขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนนะครับผม สายผมจะขึ้นให้เป็นสายเบอร์ 11 นะครับผม หลังเต่าตัวนี้เป็นภาคไฟฟ้านะ เดิมๆมาจากโรงงานของมันเลยมาแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมให้ฟังก่อนนะครับผม ผมเล่นไม่ค่อยได้นะ พอดีว่านิ้วมันล็อก 3-4 วันแล้วยังไม่หายเลย ขออนุญาตตั้งสายแป๊บหนึ่ง <coughs> เพราะว่าสายมันเพิ่งขึ้น มันก็อาจจะมีเพี้ยนบ้าง มันเป็นธรรมชาติของกีตาร์นะครับผม ต้องตั้งอีกประมาณสัก 2-3 รอบมันถึงจะลงตัวนะครับ โอเค สวยนะ สีนี้ไม่ค่อยมีหลุดมานะครับผม กับพวกมอริสนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะ strum คอร์ดมากนะ ผมกลัวว่ามันตรงนี้มันจะเป็นรอย <laughs> คือกีตาร์สภาพมันดี ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้มันเป็นรอยไปมากกว่านี้นะครับ โอเคได้แล้ว อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมเสียงดีใช้ได้เลย โอเคอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเสียงดีมากๆเลย อันนี้ขออนุญาตปิดแอมก่อน ปึ๊บ อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆนะครับผมขอเดี๋ยวลองฟังดู เสียงคล้ายๆกีตาร์โปร่งเลย เล่นเพลินดี <laughs> โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม สวยมากเลยนะครับผม ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับผม Made in Japan นานๆที งัดออกมาปล่อยนะครับผม สีนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมีหรอกนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับผม ทัชชิ่งตามได้ง่ายกำลังพอดีเลยนะครับผม กีตาร์สภาพนางฟ้าเลย ผมให้ดูตั้งแต่หัวก่อนละกันนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับ สวย ลูกบิดตอกมอริสนะครับผม ลูกค้าดูไปด้วยนะตำหนิตำหนิตำหนิตรงไหนเอ่ย ไม่มีตำหนิเลยนะครับผม นี่ดูคอก่อนสวยนะครับผม ตัวนี้ปล่อยทั้งเสียดายอีกแล้ว ข้างหลังไม่มีริ้วรอยเลย อันนี้ภาคไฟฟ้า ภาคไฟฟ้าบางทีมันไม่ได้ใช้นาน บางทีมันอาจจะมีติดแก๊กแก๊กแก๊กบ้าง หรือลูกค้าเอาไปก็เอาโซนิก อ่ะฉีดนิดหน่อยแล้วก็สไลด์สไลด์เดี๋ยวมันก็หายเอง มันก็เป็นธรรมชาตินะครับผม พวกภาคไฟฟ้าหลายสิบหลายปีแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้ อ๋อนี่มันก็หายแล้ว เมื่อกี้ผมเล่นไปเล่นมาแล้วหายแล้ว โอเค เสียบสายแจ็คด้านหลัง ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมข้างหน้าสวยเลย เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวตรงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้อ่ะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ รอยขีดข่วนตรงแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไม่รีรอนะครับผม มีที่ห้อยสายสะพายด้วยนะ 5,500 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทาง 250 กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้าน ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผม เลขบัญชีผมชื่อชำนาญ พงษ์วันเท่านั้นนะครับผมไม่มีเลขบัญชีชื่ออื่นนะครับผม แล้วก็ทางเพจสหายดนตรีมิวสิกไม่มีการทักหาลูกค้าหรือเสนอสินค้าให้ อันนี้ระวังมิจฉาชีพกันหน่อยนะ ถ้าสนใจทักแชทส่วนตัวหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลย ไม่ต้องทิ้งเบอร์ให้ผมโทรกลับนะครับผมเพราะว่าผมไม่โทรกลับอยู่แล้วนะครับผมถ้าสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะ โอเค ฝากด้วยนะครับผมกีตาร์สวยๆ ถ้าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม รายละเอียดก็ตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผมสวยนะ ตัวนี้ใครพลาดถือว่าเสียดายเลย ผมไม่ค่อยเอาออกมาขายให้นะครับผมพวกกีตาร์หลังเต่านานๆทีนะครับ โอเค ฝากด้วยอีกตัวหนึ่ง Morris นะครับผม Tornado TZ SP Made in Japan นะครับ ตัวนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ